เชอรี่ จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้าๆนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม วันนี้มาลุยป่าหญ้า ป่าหญ้าคอมมิวนิสต์ มาไกลพอสมควร มีหญ้าคอมมิวนิสต์แล้วก็ ใบไม้ด้วยต้นไม้นะครับเพราะว่า ไม่ได้กินมานานแล้วต้นไม้ นะครับหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับผม มาแต่เช้าเลยวันนี้น้ำหมอกเยอะหน่อยนะครับผม น้ำค้าง ติดตามใบหญ้าเต็มเลย โอ้ป่านี่ทึบเลยนะครับผม คอมมิวนิสต์ เอาครึ่งครึ่งกลางๆเลยสักเออไม่ต้องเอา ยาวบนนั้นหรอกเอาครึ่งครึ่งกลางๆเสมอเอวนั่นนะ ยาวเกินกินแต่ปลายอีกแล้วก็ เอาไปทิ้งส่วนมากโอ้ไอขึ้น ควันรุบเลย ขึ้นตัดต้นไม้มาแล้วนะครับผมก็ต่อด้วยหญ้าเลยนะครับ ดอกแล้วเนี่ยกำลังจะดอกแก่กว่านี้อีกก็ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว ต้องกลับเอา พวกที่ เกี่ยวรอบแรกนะครับทีนี้ก็จะรัดมาตามอีก ชุดนี้ไปก่อน มันไม่ทันแกะทิ้ง หญ้าธรรมชาติ หญ้าธรรมชาติ หมอกแรง เยอะตอนนี้เช้านี้หมอกหนัก โอเคครับ เกี่ยวเกี่ยวอีกสักหอบ กลับได้เพราะว่า กินวันตะวันพอนะครับผมเพราะว่า <laughs> จะได้สด หมักไว้มันก็จะไม่สดจะเหลือง สดสดเขียวๆเลย เอาสักครึ่งครึ่งต้น ลำต้นสูงมาก รวบรวบรวบ อืม นี่นี่นี่ จมนี่ก็พอละครับ ไม่เจอเห็ดเนาะ เจอเห็ดโคนสัก หน่อยนะ โอ้ป่านี้ ถ้าเอาไม่ทันก็แก่ทิ้งเลยเดี๋ยวนี้ ดอกแล้วดอกแล้วไปพอละ กลับบ้านได้ เยลลี่รออยู่ จัดไป ผสมใบไม้ เนเปีย ต้นกล้วย หญ้าโอ้ครบครับผม ครบเลย อึบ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  ออกได้ไหมลูกติดอยู่ป่านี่ด้วย เอาเอาทิ้งเชือกมาสิ ทิ้งเชือกมาลัดลัดลัด อ่ะอ่ะดึง มัดทะนุ่นแหละ มัดเลย มัดเลย นี่กลับบ้านได้นะครับผม ทางทรหดดินทรายนะครับ หนทางดินทราย ทางเข้าไร่เข้านา ฝนตกมาหมดสิทธิ์ โอ้ดินทรายดินทรายปัดปัด โอ้โห ปัดปัดเป๋ปัดเป๋ปัด โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเอายังไงดี เอายาก ติด ปิดอันนั้นเลยปิดรั่วแล้วปิด แน่น ลงลงลง มาแววมาแววถึงแล้ว เจลี่รออยู่ จัดไป ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเจลี่ รอรอ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำล้างหน้าอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยมากิน ครับผมลงเรียบร้อยนะครับผม เมนูวันนี้เยอะนะครับ ต้นกล้วย ตามด้วยกิ่งไม้ เนเปียคอมนิสนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศ กินกิ่งไม้นะครับผม โอ้กินกิ่งตัวนี้บ่กินใบตัวนี้ กินกิ่งตัวนี้กัดกรอบๆฟันดีนะครับฟันดีก็ต้อง กินกิ่งได้ อ๋อ ไม่กินใบกิน กินก้านกิ่ง กินกิ่งตัวนี้ ยามเช้าเลยนะครับ เปลี่ยนอาหาร ลูดใบออก โอเคครับผมเดี๋ยว สักพักก็จะ ให้กินน้ำล้างตัวนะครับผมอาบน้ำ ครับ ลงลงลงเออลง เอาที่ขึ้นหลังบุกไล่ เดี๋ยวไปเออปัดโบกเลยวะ ลง จับบิดมือเนาะแทบลง แทบลง แทบลง แทบลงแทบลง ลงตึง แทบโอ้ยจริงไหม สิบล้อคน หนักหลายตัน ดูตรง ก็กี่หูเลย ดินเยอะ เอานี่ ถอนดูจังไง ปุ๊บลุกอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้หนักหนักตัวเอ้ยลุกไม่ไหวแล้วเอ้ย มา ฮึบอัพอัพขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยโอ้ย ลุกนั่งลำบากกว้างกว้าง มามา นั่งลำบาก ไปมากินน้ำก่อน นี่จะยุดเด้อ บนล่างตัวคนละบนล่างหน้าก่อน บน ลงจะได้ล่างอ่างไปเร็วๆบน บนดู บน บนอาบบน ยกบนดูเข้ามาใกล้ๆยังอยู่ตักบนเฮ้ยชิดไป ชิดไปตักบน บน บน ดู ดูมาประทัดหอดหน้าหนาวเลยมีข้าตามน้ำบนดู บน บน ยกบนอยู่ ดู ดูล้างหน้าก่อน ว้าย เอ๊ะเอ๊ะเอาเปื่อยหมดเลยดู ดู ดู เออเอ๊ะ เอ๊ะ แตกอีกแล้วนี่ เอ๊ะเรื่อยๆเรื่อยๆบนเอาหมดนั่นแหละจะได้ล้างไว้ เออบนอีก จะได้ล้างไว้ ดู หันหน้าออกอย่างเดียว ตักอีก ตักดูสิหันหน้าออกจริงๆ ไม่ได้ออกบ่นานเอาแล้ว บน สูง สูง เอาหมดถังเลยหมดถังเลยจะได้ล้างไว้บน อีกเออ มันตก บน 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 หมดยังหมดยังถัง จะได้ล้างเลย อีกอีกบน บนบนตัก ไป แล้ว เอาหน้ากันอีกแล้ว บน สูง สูงอีก สูงสูงตักบน สูง โอ้ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย จัดอาหารให้คุณนาย ยืนกินสบายใจ ไขว้ขาสบายใจเลยคุณนาย อาบน้ำเสร็จแล้ว รอบเช้า อาหารเช้าอาหารเช้าวันนี้ ยืนไขว้ขาสบายใจ ไม่ได้ไปข้างนอกวันนี้ กลับไปวันเว้นวัน สองสามวันไปที ก็รู้สึกแห้งดีนะครับผม นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ